ห้าผักแถวบ้านนะครับที่ช่วยให้ภาวะโลหิตจางดีขึ้น มีอะไรบ้างนะครับปื้มรวบรวมมาให้แล้วครับรู้ไหมครับแค่ผักบางอย่างนะครับที่เรามีติดครัวไว้เนี่ยก็ช่วยเรื่องภาวะโลหิตจางหรือว่าลดอาการของคนที่เป็นภาวะโลหิตจางได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับปื้มมีห้าผักมาแชร์กันนะครับว่าเอาไปใช้ในการบำรุงเลือดได้นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับผักบุ้งนะครับผักบุ้งนะครับมีธาตุเหล็กและก็เบต้าแคโรทีนเยอะมากๆนั่นเองนะครับช่วยเรื่องการสร้างเลือดใหม่และก็สายตาด้วยนั่นเองนะครับต่อมาเลยนะครับตำลึงนะครับตำลึงจะมีธาตุเหล็กและก็แคลเซียมแล้วก็วิตามิน เอ อยู่เยอะมากๆนั่นเองนะครับกินแล้วค่าเลือดดีขึ้นจริงๆครับต่อมาเลยนะครับผักคะน้านะครับผักคะน้านะครับจะมีวิตามินซีและก็แคลเซียมอยู่เพียบเลยครับจะช่วยเรื่องการดูดซึมสารอาหารนั่นเองนะครับต่อมานะครับผักใบยอครับใบยอนะครับคนสมัยโบราณนะครับชอบเอามาให้คุณแม่หลังคลอดกินนะครับเพราะว่าช่วยเรื่องลดอาการอ่อนเพลียหรือว่าเลือดจางได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับชะอมนะครับชะอมนะครับจะมีธาตุเหล็กอยู่เยอะมากๆนั่นเองนะครับกินคู่กับแกงส้มชะอมหรือว่าไข่เจียวชะอมเนี่ยโอ้โหอร่อยแซ่บๆเลยนะครับเห็นไหมครับผักไปบ้านใกล้ตัวของเราเนี่ยก็ช่วยบำรุงเลือดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากให้อาการดีขึ้นไวๆนะครับบำรุงลึกๆถึงเม็ดเลือดแดงจริงๆเนี่ยครับคุณนะปื้มแนะนำว่าให้เอาตัววิตามินตัวกล่องสีม่วงแล้วก็ตัวโปรตีนกล่องสีเขียวไปทานคู่กับการปรับอาหารการกินก็จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับพี่ๆคนไหนนะครับอยากฟื้นฟูร่างกายด้วยการใช้วิตามินนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์ส่วนตัวหรือว่าทักเข้ามาในกล่องข้อความส่วนตัวของปื้มก็ได้นั่นเองนะครับลองเอาห้าผักที่ปื้มบอกมาเนี่ยนะครับไปเพิ่มในมื้ออาหารดูนะครับจะช่วยเรื่องเลือดเราได้จริงๆครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกด save กดติดตามไว้ด้วยนะครับ